สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube สุรัตน์ขุดโคกหนองนาครับผม วันนี้ยินดีต้อนรับครับเจ้ายู คูโบต้า ยู ห้าห้า ครับอาจารย์ไม้ครับผม เสร็จจากภารกิจแล้วครับผมที่บ้านสมิทประชาครับอาจารย์ไม้ ก็ได้ ย้ายมาทำการที่บ้านหนองปุนแล้วครับ นี่ครับคือพระเอกของเราตัวจริงอาจารย์ไม้ครับ เดินเก็บงานทุกบ่อครับผม ถือว่า เป็นคนที่ปิดงานครับ อาจารย์ไม้ปิดงานทุกบ่อครับเนี่ยฮะ เก็บกวาดทำความสะอาดให้กับทีมงานพี่ๆรุ่นพี่ครับผมนะเจ้าตัวใหญ่แต่อาจารย์ไม้นี่คือเดินเก็บงานครับฝีมืออยู่แล้วครับผมเนาะ นี่ก็เริ่มมีฝีมือขึ้นเรื่อยๆครับเพราะว่า อ่านเกมออกทุกบ่อครับเพราะว่าตัวเองต้องเป็นคนเก็บ นี่ครับผม แต่ยังไม่ได้รีดคันครับแต่ว่าเดินเก็บเก็บมาแล้วครับเมื่อกี้นะ มาถึงก็ลุยเลยครับ นี่ครับผม อันนี้เป็นบ่อแรกครับผม อันนี้พิกัดที่บ้านหนองปุนครับเทศบาลสองชั้นอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ครับผมกับ แปลงของท่านผู้ใหญ่สุนันทาครับ นี่ ถ้าพูดถึงหนองปุนก็ต้องคิดถึงฝรั่งครับผม ฝรั่งอินทรีครับผมอยู่นี่ครับ มีชื่อเสียงเรื่องฝรั่งอินทรีครับผมฝรั่งที่อร่อยที่สุด ในจังหวัดบุรีรัมย์ของเราก็ต้องหนองปุนครับผม พาเพื่อนๆมาชมช่วงบ่ายของการทำงานครับวันนี้กับ เจ้า เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี อี สองหนึ่งห้าสี่ เปิดชั้นได้เรียบร้อยครับผมกับบ่อที่สองของเรา กับอาจารย์ปอนโทสิบสองครับผม นี่ฮะ ก็ปัญหาของเราก็คืออย่างที่เห็นนะครับคือการโยนดินครับผมโยนได้แค่ฝั่งขวาฝั่งเดียวครับคือโยนตรงนี้ครับผม ซ้ายไม่ได้เลยครับ หน้าไม่ได้ครับผม หลังไม่ได้ครับมีแต่ขวาอย่างเดียวครับ ก็ยังโชคดีที่มีสระเก่าให้โยนครับผม นี่ฮะ อาจารย์ปอนก็จะทำทางครับเพื่อจะลงเข้าไปชั้นที่สองครับ ก็เมื่อกี้เพิ่งย้ายเจ้าคูโบต้ายูห้าห้ามานะครับเนาะ กับอาจารย์ไม้ครับผม มาจากสมิทประชาครับ มาทำการ clearing พื้นที่ช่วยเจ้า เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี เอ็กซ์ อี สองหนึ่งห้าสี่ครับผม ทีนี้ก็ ถ้าเป็นก็ถ้าตามรูปแบบก็เราจะลงไปวันนี้ วันนี้พรุ่งนี้ก็ได้จบบ่อนี้ครับแล้วก็ไปกดคลองไส้ไก่ครับ แล้วก็ทิ้งให้อาจารย์ไม้ clearing ตามหลังครับผม เพราะว่าอาจารย์ไม้ก็คือจะแค่แต่งคันแต่ง slope ตามรูปแบบบ่อครับนะ รีดนี่ครับผม โกยโกยขึ้นมาแต่งรอบนี้ครับผมแต่งรอบสระครับผมเรียกว่าแต่งรอบสระรอบคัน พาเพื่อนๆชาว YouTube ของเรามาชมผลงานของเราช่วงบ่ายกับหน่วยที่สองของเราอาจารย์ปอนครับกับความคืบหน้าของผลงานของพวกเรา ช่วงนี้เราทำงานอยู่สองตำบลครับ อีกตำบลนี้อยู่ที่ สูงเนินครับอาจารย์เจต เจ้า เอส เค สองร้อย เอส เอ็ม ครับผม นี่ฮะ เดินขึ้นบนคันดินแล้วครับ บ่อเก่าของท่านครับผม น่าจะพอดีครับดินตรงนี้ครับผม คันดินน่าจะไม่สูงมากครับเราเราดึงดินข้างข้างในนี่ครับขึ้นมาให้หมดครับ นี่ครับผม สวยงามครับผมสวยงาม คือดินอย่างนี้จะรีดคันได้ลำบากนิดนึงครับเพราะว่าดินมันเป็นก้อนใหญ่ครับดินเหนียวก้อนใหญ่เวลาแต่ง slope ก็จะไม่ค่อยสวยครับ จะไม่สวยไม่รีดรีดได้ไม่สวยเท่ากับเป็นดินร่วนปนทรายหรือดินที่มีน้ำครับตรงนี้ก็จะแห้ง แห้งเลยครับผมเนาะ อืม ดูผลงานดูวิธีการทำงานทอยดินของเจ้า เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี ครับเนาะ ขุมพลังเหลือๆครับกับเจ้าเจ้า เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี ใช้เครื่องยนต์สี่สูบหก บี จี หนึ่งครับผมเครื่อง Direct ครับผมของ เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี ยังใช้ Direct อยู่ครับผมเนาะ นี่ฮะ โอ้ ท่านนี้ได้ประโยชน์จริงๆครับผมได้ถมบ่อเก่าขุดบ่อใหม่ ได้ปรับแต่งเปลี่ยนพื้นที่ตรงนี้ครับที่ดูที่ก่อนเป็นสวนฝรั่งครับผมเนี่ย เป็นโคกหนองนาโมเดลครับเป็นศูนย์เรียนรู้ให้กับชุมชนของท่านครับ ชุมชนบ้านหนองปุนครับ อ่าจะมีของเราก็อาจจะมีหนึ่งชุมชนมีแปลงโคกหนองนาหนึ่งที่ครับสำหรับหนึ่งตำบลก็อาจจะมี เกือบทุกๆหมู่บ้านครับ หมู่บ้านละหนึ่งแปลงครับผมเพื่อที่จะให้เป็นศูนย์เรียนรู้ให้กับชุมชนและก็ผู้ที่สนใจการทำโคกหนองนาของเราครับเนาะ ท่านคนทำนาต้องเห็นว่ามีเอออย่างงู้นอย่างนี้ครับผมถึงจะมาดูผลงานบางทีชาวบ้านหรืออ่า เกษตรกรยังมองภาพไม่ออกว่าการทำโคกหนองนาเป็นยังไงเนาะครับตอนนี้ก็มีโครงการจากหน่วยงานรัฐครับที่จะส่งเสริมให้กับ ชุมชนหรือเกษตรกร ได้เห็นแล้วก็ได้มีที่ศึกษาดูงานครับ เพราะว่าการเข้าร่วมโครงการโคกหนองนาโมเดลต้องอยู่ในสัญญาของพัฒนาชุมชนแล้วแต่อำเภอทุก อำเภอครับเนาะแล้วแต่ของท่านก็คือจะอยู่ในสัญญาห้าปีครับเนาะ ให้เป็นที่ศึกษาเรียนรู้ของ อ่าคนที่สนใจเรื่องของโคกหนองนาครับเนาะแล้วก็ชุมชนของท่านครับเนาะ ทีนี้แต่ก่อนว่าจะดูโคกหนองนาต้องไปดูอาจจะต้องขี่รถขี่อะไรไปดูพื้นที่ไกลๆครับแต่ต่อไปนี้ ทางหน่วยงานรัฐก็เห็นเล็งเห็นตรงนี้ครับก็เลยว่าสร้าง โคกหนองนาปั้นโคกหนองนาเพื่อที่จะให้ ได้เข้าเรียนรู้ศึกษาเรียนรู้ได้สบายๆครับผมมีทุกชุมชนครับผมเรื่องโคกหนองนาโมเดลเนาะ อันนี้เราเล่าตามที่เราได้รู้มาครับเราที่เราได้ได้รู้มาเรื่องโคกหนองนาก็เลยได้เล่าสู่กันฟังครับ ผมทำงานตรงนี้ก็พอได้รู้จักท่านพัฒนากรพัฒนาการท่านก็เล่าเรื่องนี้มาแล้วก็เล่าต่อครับเนาะ สำหรับคนที่ยังไม่รู้ครับเนาะ ต่อไปนี้โคกหนองนาของพวกเรานี่คือ เฉพาะแต่ขออนุญาตพูดถึงสุรินทร์เนาะสุรินทร์นี่ปีนี้ขุดเกือบ สองพัน บ่อครับ นี่ฮะ สองพัน บ่อก็โอ้โห จะทำจะดูตรงไหนกันนะครับโคกหนองนาเนาะสบายๆ ทุกชุมชนมีโคกหนองนาเกือบทุกโคกหนองนาครับเนาะเกือบทุก หมู่บ้านครับเกือบทุกชุมชนครับผมเนาะเราสามารถไปศึกษาเรียนรู้เรื่องโคกหนองนาได้ครับ แล้วก็ยังมีเรื่องของปีหน้าครับ โครงการตัวนี้ก็จะมีอีกครับผมเนาะ มี ท่านผู้สนใจลงทะเบียนเรียบร้อยครับเยอะแยะมากมายครับตอนนี้คือรับไม่อั้นครับแล้วก็เยอะมากครับเรื่องของโคกหนองนาโมเดล แค่เห็นแค่การขุดก็อยากจะทำตามแล้วครับ บางแปลงเนี่ยน้ำสวยใสมากมายครับมากจริงๆครับเรื่องโคกหนองนาเนาะ ของเราก็ยินดีครับที่ได้ขุดโคกหนองนาแล้วก็ได้มีความรู้เรื่องโคกหนองนาและได้งานทำด้วยครับเนาะโอ้ถือว่าขอบคุณ ทุกท่านที่ให้โอกาสพวกเราได้ทำงานโคกหนองนาครับเนาะ ฝากทีมงานสุรัตน์ขุดโคกหนองนาครับทีมงานรถขุดมืออาชีพครับ ฝากผลงานพวกเราไว้ด้วยครับเนาะอ้อมอกอ้อมใจ เกษตรกรของหลายๆจังหวัดของพวกเราครับที่ดูคลิปนี้ก็ถ้าท่านใดสนใจที่จะทำโคกหนองนายินดีรับใช้นะครับ คลิปนี้ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ